สวัสดีครับ Channel Pond Review นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวนาฬิกา Casio ในรหัส MTP B หนึ่ง สี่ ห้า D สอง เอ หนึ่ง เรือนนี้กันนะครับ นาฬิการุ่นนี้นะครับเป็นรุ่นหนึ่งที่หลายๆคนเนี่ยให้ความสนใจมากๆนะครับ เพราะว่าเป็นเรือนที่หน้าตาดูแบบเรียบง่ายนะ มาแนวแบบ Integrate Bracelet นะครับ แล้วก็ให้กลิ่นอายคล้ายๆกับพวก Tissot PRX อยู่ไม่น้อยเหมือนกันนะครับ แต่ในความเป็นจริงแล้วนะครับ เรือนนี้เนี่ยต้องบอกว่ามีหลายๆอย่างเหมือนกันนะครับที่คนจะซื้อเนี่ยอาจจะต้องรู้ข้อมูลกันไว้ก่อนนะครับ เพราะว่ามันอาจจะไม่ได้เหมือนอย่างที่เราคิดก็ได้นะ ดังนั้นเนี่ยผมก็เลยซื้อมาลองรีวิวให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ ว่ามันมีอะไรที่ต้องสังเกตบ้าง แล้วก็มันมีอะไรที่มันแปลกจากที่เราคาดหวังไว้บ้างนะครับ อันดับแรกนะครับมาดูที่หน้าปัดกันก่อนเลย ตัวหน้าปัดเนี่ยสีก็จะออกแนวแบบฟ้าๆนะครับ ซึ่งหลายๆคนเห็นรูปนะครับ ก็อาจจะคาดหวังแล้วว่าเรือนเนี้ยมันต้องมาแนวแบบหน้าปัด Tiffany Blue แน่ๆเลยนะ มันต้องแบบเป็นโทนแบบฟ้าอมเขียวติด turquoise นิดนึงประมาณนั้น แต่ในความเป็นจริงต้องบอกว่าเรือนนี้เนี่ยหน้าปัดมันจะมีความซีดประมาณหนึ่งนะครับ คือด้วยความที่เขาใช้ texture แนว sunburst ที่มันมีการแบบสะท้อนแสงเป็นริ้วเงาแบบนี้นะครับ ดังนั้นความเป็น Tiffany Blue หรือว่าความเป็นสีฟ้า มันก็จะไม่ได้ชัดมากนะ คือเหมือนมันจะโดน drop ลงไปนิดนึงอ่ะ ด้วยการที่มันชิ่งแสงสีขาวมาแบบนี้นะ ดังนั้นผมว่าเฉดเนี่ยมันจะไปทางฟ้าชัดมากๆนะครับ แล้วก็ติดเขียวมานิดนึงเท่านั้น ใครที่ชอบเฉดแบบ Tiffany Blue ที่หลายๆแบรนด์ใช้กันอ่ะ อันนี้อาจจะไม่ได้ตรงมากซะทีเดียวนะครับ อันนี้คือเรื่องแรกนะ คือเรื่องเฉดอาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่เพื่อนๆคิดนะ ส่วนดีไซน์หน้าปัดเนี่ยก็จะมาแนวเรียบๆเลย อันนี้แบบไม่ได้มีอะไรแปลกประหลาดมากนะครับ มาแนวมินิมอลเรียบร้อยมาก marker ก็เล็กๆนะครับ เป็น apply marker ที่มีความนูนด้วย ช่องวันที่ด้านขวาก็เล็กมากนะครับ เม็ดมะยมดึงมาทีนึงหมุนลงนะครับ เป็นการตั้งช่องวันที่ได้เลย แล้วก็ดึงมาทีนึงเนี่ยเป็นการตั้งเวลานะครับ อันนี้ก็ง่ายๆเลยนะครับ เม็ดมะยมอันเล็กๆเลยใช้งานก็สะดวกดีไม่ได้ลำบากมาก ด้านล่างก็มีเขียนสเปคบอกไว้ว่ากันน้ำห้าสิบเมตรนะครับ ซึ่งถือว่าก็ให้มาโอเคนะ ห้าสิบ เมตรนี่เรียกว่าโดนน้ำแช่น้ำเบาๆได้ประมาณหนึ่งเลยนะครับ ดังนั้นในการใช้งานทั่วไปเนี่ยอันนี้ก็หายห่วงนะ เรื่องแบบไปโดนน้ำในชีวิตประจำวันเนี่ยทนได้สบายมากอยู่แล้ว ส่วนกระจกเป็น mineral glass นะครับ แล้วก็การตัดแสงถือว่าโอเคนะ ตัดได้เคลียร์ประมาณนึงนะครับ ไม่ค่อยได้เห็นเงาสะท้อนบนหน้าปัดมากเท่าไหร่นะ คืออาจจะต้องหมุนบางมุมถึงจะเจอนะครับ แต่ว่าโดยการใช้งานทั่วไปเนี่ยถือว่าสบายเลยนะครับ หน้าปัดสว่างๆแบบนี้มันค่อนข้างจะได้เปรียบอยู่แล้ว ขอบ bezel ก็มีการขัดเงามานะครับ เป็นขอบ bezel เล็กๆนะ ส่วนตัวเรือนเนี่ยก็เป็น stainless steel นะครับ ที่ผมว่าน่าสนใจนะ คือทรงเคสเขาเนี่ยจะมาแนวแบบคล้ายๆกับพวก Integrate Bracelet อ่ะ คืออารมณ์เหมือนกับนาฬิกา Integrate ในสมัยก่อนในยุควินเทจนะครับ ทรงจะมาหน้าตาแบบนี้โค้งๆแบนๆแบบนี้กันซะเยอะมากนะ ยกตัวอย่างง่ายๆอย่างตระกูล Tissot PRX เนี่ยก็จะใช้ทรงในแนวนี้กันนะครับ ก็จะมาแนวเคสแบบแบนๆเห็นพื้นที่เนื้อเคสเยอะๆอะไรแถวๆนี้นะ ดังนั้นหลายๆคนก็อาจจะมองว่าเรือนนี้มันก็เหมือนกับเป็นตัว Tissot PRX ย่อส่วนมาก็ได้เหมือนกันนะครับ ซึ่งจุดที่น่าสนใจมากๆของเรือนนี้เนี่ยคือเรื่องของขนาด case size นั่นเองนะ หลายๆคนเห็นจากในรูปเนี่ยไม่คิดว่ามันจะเล็กมากนะครับ แต่ในความเป็นจริงอ่ะเรือนนี้เล็กมากนะ ออกมาประมาณ สามสิบห้า มิลเท่านั้นนะครับ ซึ่งไอ้จุดนี้เนี่ยคนโดนหลอกกันมาเยอะมากนะ เพราะว่าแบบ ดูจากรูปมันดูไม่ออกอะว่ามันเป็นนาฬิกาไซส์เล็กๆ ความหนาเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ เจ็ดจุดสี่ มิลนะครับ ส่วน lug to lug เนี่ยจะตกอยู่ประมาณ สี่สิบ มิล ซึ่งแน่นอนมันค่อนข้างจะเป็นนาฬิกาที่เหมาะกับคนข้อมือเล็กนะครับ คนข้อมือใหญ่เนี่ยต้องแบบลองดูไซส์กันดีๆเลยว่า สามสิบห้า มิลเนี่ยเราโอเคหรือเปล่านะ ส่วนน้ำหนักเนี่ยชั่งออกมา หกสิบหก กรัมนะครับ ถือว่าเบามาก ซึ่งอันเนี้ยผมตัดสายออกไปหมดทุกข้อแล้วนะครับ เรียกว่าแทบไม่เหลือให้ตัดละ ดังนั้นคนที่ข้อมือเล็กที่สุดที่จะใส่ได้เนี่ยก็ต้องเท่าผมนะครับ ห้าจุดห้า นิ้ว สิบสี่ เซนนั่นเองนะครับ ส่วนตัวสายเนี่ยมาแนวแบบวินเทจเลยย้อนยุคมากๆนะ เป็นข้อเล็กข้อน้อยผสมกันนะครับ แล้วก็เป็นขัดด้านทั้งหมด ซึ่งสายเนี่ยเป็นแบบเหล็กพับนะครับ ด้านข้างเนี่ยจะมีการขัดเงา พยายามจะลบความแบบเป็นเหล็กพับ ให้แบบมันดูเนียนๆมากขึ้นนิดนึงนะ ซึ่งก็ถือว่าโอเคดี คือภาพรวมก็ใช้ได้นะ ไม่ได้แย่อะไรมากนะครับ ก็เป็นมาตรฐาน standard ของเหล็กพับทั่วไปอะแต่ผมรู้สึกว่าสายของเรือนนี้มันมีความแบบแน่นๆแข็งแรงประมาณหนึ่งนะ คือมันอาจจะโยกแค่ตรงเนี้ยที่แบบสายมันมาเชื่อมกับตัวเรือนนะครับที่ขยับเยอะหน่อย แต่ว่าตัวสายด้วยกันเองเนี่ยถือว่าไม่ได้เคลื่อนเยอะอะไรมากนะ ผมว่าเชื่อมต่อแต่ละข้อมาโอเคเลยนะครับ ส่วนอีกจุดหนึ่งที่อาจจะเป็นปัญหาในการใส่ใช้งานนิดนึงนะ คือมันไม่มี micro adjust มาให้เลย ก็คือเวลาเราปรับเนี่ยมันก็จะขยับตามข้อแบบนี้เลยนะครับ ขนาดมันก็จะเคลื่อนทีนึงหลายมิลหน่อยอ่ะ ดังนั้นถ้าเกิดเพื่อนๆเนี่ยเป็นคนข้อมือแบบตกตรงกลางพอดีอ่ะ อันเนี้ยจะไม่มี micro adjust มาช่วยนะ ก็ต้องแบบเติมข้อลดข้อเอาอะไรประมาณนั้นนะครับ ฝาหลังก็เรียบๆนะครับ มีสเปคต่างๆบอกไว้นิดหน่อย Case in China นะ แล้วก็ stainless steel ทั้งตัวเรือนนะครับ ไม่ได้เป็นแค่ฝาหลังนะ อันนี้วัสดุโอเคเลย คุณภาพการขัดก็เซอร์ไพรส์เหมือนกันนะ เพื่อนๆลองดูด้านบนนะ ไอ้ตรงเนี้ยที่มันเป็นริ้วๆโค้งๆที่มันอยู่บนผิวตัวเคสเนี่ย อันนี้ขัดมาดีมากเลยนะ ดีจนงงเหมือนกันนะครับ คือเห็นริ้วละเอียดมาก แล้วก็ texture เนี่ย เวลาลูบปั๊บนี่คือ smooth มากนะ ส่วนขัดเงาด้านข้างก็อันนี้ปกติมีความเบี้ยวๆอยู่บ้างนะ ไม่ได้แบบขัดมาเนี้ยบอะไรมากนะ อันนี้ที่มันน่าชมเนี่ยน่าจะเป็นส่วนขัดด้านด้านบนมากกว่านะครับ ข้อมือผม ห้าจุดห้า นิ้วหรือสี่เซนนะครับ อย่างที่บอกไปตัดทิ้งทุกข้อเลย ออกมาก็ประมาณนี้ ก็ต้องบอกว่าเป็นนาฬิกาเรือนหนึ่งที่ขึ้นข้อและแบบดูดีมากๆนะ คือเราไม่พูดถึงสีที่แบบมันตรงไม่ตรงกับ Tiffany Blue อะไรแบบนี้นะครับ คือบางคนก็อาจจะไม่ได้ need ว่าสีต้องตรงกับ Tiffany เป๊ะอะไรแบบนี้นะครับ แต่ว่าอันเนี้ยคือถ้าเกิดเอาเรื่องความสวยงามของสีกับตัวเรือนเนี่ย ผมว่าไปกันได้ดีนะ สีมันมีความอ่อนๆ แล้วก็ตัวเรือนเนี่ยมันมีความสะท้อนสีเงินๆเข้ามาเล่นแสงได้ดีเหมือนกันนะครับ ดูสว่างดีแล้วก็ดูมีความหรูหราประมาณหนึ่ง เรื่องของดีไซน์สายก็มีความเล่นเงาได้น่าสนใจดีนะ อย่างเงี้ยเพื่อนๆลองดูเวลาผมหมุนข้อมือขึ้นนะครับ มันก็เล่นเงาได้ดีกว่าที่คิดอะทั้งๆที่มันเป็นเหล็กพับเท่านั้นนะ อันนี้ผมว่าทำมาได้โอเคเลย ซึ่งถ้าเกิดจะถามว่ามีจุดไหนที่ผมไม่โอเคแบบค่อนข้างจะชัดเจนหน่อย อาจจะเป็นคำว่า water resistant ห้าสิบ เมตรเนี่ย ผมว่าฟอนต์มันดูแบบมาจากไหนก็ไม่รู้นะครับ คือฟอนต์ Casio ด้านบนเนี่ยมันเป็นแนวมินิมอลดู modern อยู่แล้ว ไอ้ ดับเบิลยู อาร์ ห้าสิบ เนี่ยมันดันใช้ฟอนต์ที่แบบมันมีหัว หรือตระกูล serif นะครับที่แบบมันดูมีความ คลาสสิกเก่าๆหน่อย ซึ่งมันขัดกันประมาณหนึ่งนะ ผมว่าเอาฟอนต์ด้านล่างเนี่ยออกไปเลยนะครับ หรือว่าเปลี่ยนเป็นฟอนต์ที่มัน modern ขึ้น ไม่มีหยักไม่มีหัวแบบนี้ก็อาจจะดูเนียนตาดูสะอาดเรียบร้อยมากกว่านี้นะครับ อันนี้อาจจะเป็นจุดเดียวเลยที่ผมรู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันกวนตานิดนึงนะ แต่ถ้าเกิดเอาภาพรวมนะครับก็อย่างเงี้ยลองมองไกลๆนะถือว่า sizing กำลังพอดีคนข้อมือเล็กๆมากๆนะครับ ซึ่งอันเนี้ยน่าแปลกอย่างหนึ่งนะตรงที่ด้วยความที่เป็นนาฬิกา สามสิบห้า มิล มันควรจะดีไซน์มาให้เข้ากับคนข้อมือเล็กมากๆอ่ะแต่ว่าเล็กสุดที่ใส่ได้มันดันเป็น ห้าจุดห้า นิ้วอ่ะเล็กกว่านั้นเนี่ยใส่สายเหล็กไม่ได้แล้วนะครับ เพราะว่าอันเนี้ยตัดออกไม่ได้แล้วนะ อันนี้ผมตัดเกลี้ยงเลย นาฬิกามันก็จะดูเล็กกว่าข้อมือไปนิดนึงนะครับ เหมือนกับว่ามันมีความแบบแปลกๆตรงนี้อยู่นะ ดังนั้นเนี่ยคนที่ข้อมือใหญ่ที่สุดที่ผมคิดว่าน่าจะใส่และยังพอ work อ่ะควรจะสักไม่เกิน หกจุดห้า นิ้วอ่ะผมว่าน่าจะยังได้นะ แต่ถ้าเกิดเกิน หกจุดห้า นิ้วไปแล้วเนี่ย อันนี้ผมว่าแล้วแต่ความชอบเพื่อนๆละนะครับ ลองไปทาบดูตัวจริงว่า สามสิบห้า มิลน่ะอยู่บนข้อมือใหญ่ๆ แล้วแบบมันเป็นยังไง ซึ่งที่มันผ่านมานะ เวลามีคนซื้อนาฬิกาซีรีส์นี้ที่เป็น สามสิบห้า มิลน่ะในสมัยก่อนน่ะมันก็เคยมีออกมาแล้วนะครับ หลายๆคนนะที่ข้อมือแบบมาตรฐานน่ะ หกจุดห้า นิ้วหรือ เจ็ด นิ้วนะครับ ก็จะบ่นกับผมบ่อยมากนะว่าเฮ้ย ทำไมดูจากในวิดีโอมันดูเต็มข้อไม้ข้อมือมันดูพอดีจัง แต่พอเขาซื้อของจริงไปใส่ดูเล็กมากเลยคุณปอน มันดูแบบไม่ค่อยสมส่วน ซึ่งสาเหตุง่ายๆเลย ข้อมือที่อยู่ในคลิปเนี่ย ข้อมือผมอ่ะมันเล็กกว่าปกตินั่นเองนะครับ มันก็เลยใส่นาฬิกาเล็กๆจิ๋วๆแบบนี้ แล้วดูแบบ perfect จัดๆนะครับ fitting ดีมากๆ คือถ้าเกิดใครนึกไม่ออกว่ามันเล็กขนาดไหนเนี่ย มันประมาณเนี่ย Tissot PRX สามสิบห้า มิลอ่ะ คือลองไปเทียบกันดูก็ได้นะครับว่าเพื่อนๆโอเคกับไซส์ สามสิบห้า มิลของ Tissot หรือเปล่านะครับ แต่ Tissot เนี่ยจะมีความหนานิดนึงนะ อันเนี้ยจะมาแนวบางมากเลย ดังนั้นเนี่ยเวลาใส่ก็จะดูเล็กลงมาอีก การรัดบนข้อมือก็จะแบบกินพื้นที่น้อยลงอีก ก็ดูเล็กจริงจังไปเลย อันเนี้ยน่าจะเป็นจุดเดียวเลยที่เพื่อนๆต้องตัดสินใจอย่างถี่ถ้วนนิดนึงว่าไซส์ สามสิบห้า มิลเนี่ยเราจะรอดไหมเราใส่นาฬิกาเล็กๆไหวไหมนะครับ ก็ลองไปเลือกกันดูได้นะครับ โดยภาพรวมก็ถือว่าเป็นหนึ่งในนาฬิการาคาย่อมเยานะ ราคาแบบพันกว่าบาทที่ทำออกมาดีนะ หน้าตาดูเรียบง่ายน่าสนใจนะครับ แล้วก็ได้กลิ่นอายวินเทจเบาๆด้วย สีมีให้เลือกเยอะมากๆนะครับ จะเป็นสีฟ้าก็ได้หรือว่าช่วงนี้จะมีสีแดงสีเหลืองสีแบบจี๊ดๆออกมาเพียบเลย ส่วนราคาเรือนนี้นะครับจากป้ายประมาณ สองพันแปดร้อย แต่ว่าซื้อจาก Shopee Lazada จะประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อย แถวๆนี้นะครับ คือช่วงนี้ออกใหม่อะราคาเลยยังแบบไม่ได้ถูกมาก แต่ถ้าเกิดผมว่าผ่านไปสักประมาณ สอง ปี สาม ปีอะราคามันอาจจะเหลือประมาณสัก หนึ่งพันหกร้อย หนึ่งพันเจ็ดร้อย หรือว่า หนึ่งพันห้าร้อย ก็ได้เหมือนกันนะ อันนี้ใครที่ไม่รีบอะรอดูในอนาคตก็ได้ ยังไงพอผ่านไปสักระยะเนี่ยคนนิยมน้อยลงราคามันก็จะลงมานิดนึงอยู่แล้วนะครับ ก็ลองตัดสินใจกันดูนะครับสำหรับรีวิวนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ใครที่มีคำถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ